หลายๆคนก็ยังตั้งคำถามอยู่นะคะว่า ทานผักผลไม้แบบไหนให้ได้ประโยชน์เยอะสุด เพราะว่าหลายๆท่านมองว่าการทานพร้อมกากจะได้ตัวไฟเบอร์ ซึ่งช่วยให้เราขับถ่ายได้ง่ายขึ้น วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูอีกมุมหนึ่งนะคะว่าการทานน้ำผลไม้แยกกากแบบสกัดเย็น เขามีข้อดียังไง การแยกกากแบบสกัดเย็นจะทำงานแตกต่างจากเครื่องปั่นหรือว่าเครื่องแยกกากแบบ high speed นะคะ ตัวเครื่องจะทำงานด้วยแกนบดซึ่งไม่มีความคมไม่มีใบมีด หมุนช้ารอบต่ำเพื่อไม่ให้เกิดความร้อน ซึ่งการปั่นหรือว่าการสกัดแบบรอบสูง จะทำให้เกิดความร้อนของใบมีด และทำให้วิตามินเอนไซม์ของผักของผลไม้เกิดการแตกตัว เพราะวิตามินบางตัวในผักผลไม้ไม่สามารถทนต่อความร้อนได้ และการสกัดเป็นน้ำก็ทำให้ร่างกายของเราสามารถดูดซึมวิตามินได้ในปริมาณที่เยอะกว่าการเคี้ยวหรือว่าการปั่นทานค่ะ และที่สำคัญตัวเอนไซม์ในน้ำผลไม้ก็ยังช่วยให้เราขับถ่ายได้ง่าย โดยที่ไม่ต้องทานไฟเบอร์ในปริมาณที่เยอะจนเกินไป จนทำให้ลำไส้ของเราทำงานหนักนะคะ และถ้าเราได้สูตรผลไม้ที่ลงตัวอย่างสูตรดีท็อกซ์สูตรนี้ก็จะทำให้ร่างกายของเราขับถ่ายได้ง่าย และยังช่วยลดน้ำหนักได้อีกด้วยค่ะ สรุปข้อดีของการทานน้ำผลไม้แยกกากแบบสกัดเย็นนะคะ คือร่างกายของเราจะสามารถรับปริมาณวิตามินเอนไซม์ในผักในผลไม้ได้เยอะกว่าการปั่นหรือว่าการเคี้ยวทาน และยังช่วยให้คนที่ไม่ทานผัก หรือว่าคนที่เคี้ยวผักได้ยาก สามารถทานผักได้ปริมาณที่เยอะขึ้น และการทานน้ำผักแบบสกัดเย็นก็ไม่ต้องเติมส่วนผสมที่เป็นน้ำ น้ำหวาน น้ำเชื่อม สารปรุงรสใดๆเพิ่มมาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทานแบบรวมกากหรือว่าแยกกากนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับผักผลไม้ที่เราจะทานด้วย บางอย่างก็เหมาะสำหรับการทานแบบแยกกาก และบางอย่างก็เหมาะสำหรับการทานแบบรวมกากค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกทานให้พอดีนะคะ เพราะว่าบางอย่างทานเยอะเกินไปก็ไม่ดีค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้สูตรน้ำอร่อยๆทานง่ายๆ แล้วก็ได้ประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ วันหลังเราจะมาแจกสูตรน้ำให้เพื่อนๆได้ลองทำตามกันค่ะ อยากได้สูตรไหนคอมเมนต์ไว้นะคะ